สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่กิฟจะนำมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรอมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทีมนักวิจัยของเราอะค่ะ ได้วิจัยสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่กิฟกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือลิปบาล์มนั่นเองค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นลิปบาล์มธรรมดานะคะ เป็นลิปบาล์มที่มีสีด้วยนะคะ แล้วน้องนักวิจัยของเราอะค่ะ เขาคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีเลยนะคะ เขาเลือกเฉพาะพืชนะคะที่มาทำเป็นลิปบาล์มตัวนี้ แล้วเป็นลิปบาล์มวีแกนนะคะ วีแกนไม่พอนะคะ ยังเป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ และก่อนที่จะไปดูหน้าตาและสีสันของลิปบาล์มนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องนักวิจัยเขาใส่สารสกัดอะไรลงไปบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ Organic Peach Butter นั่นเองค่ะ Peach Butter นะคะ เขาอุดมไปด้วยโอเมก้า 6 แล้วก็โอเมก้า 9 ค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นฟูและให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวที่ 2 นะคะก็คือ Shea Butter ค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เลยค่ะ มีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูงมากเลยค่ะ เพราะว่ามีกรดไขมันจำนวนมากนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ฟื้นฟูผิวนะคะ ที่ถูกทำลายได้ดีค่ะ ตัวที่ 3 นะคะก็คือ Sunflower Wax นั่นเองค่ะ เขาจะอุดมไปด้วยกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ ซึ่งเป็นกรดไขมันที่จำเป็นค่ะ และก็มีวิตามินต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่จะช่วยลดการสูญเสียน้ำของผิวนะคะ ให้ผิวอะค่ะชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Organic Extra Virgin Coconut Oil นั่นเองค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวนะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวให้สม่ำเสมอกันด้วยค่ะ และยังมีสารสกัดอีกหลายตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าว วิตามินอ e นะคะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะล้วนเป็นสารที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากนั่นเองค่ะ ซึ่งลิปบาล์มตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงริมฝีปากไม่ให้แบบแห้งรอกแล้วนะคะ ยังมีสีด้วยนะคะ สามารถทาแต่งหน้าได้ในชีวิตประจำวันเลย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ทีมนักวิจัยของเรานะคะทำให้เป็น SPF 10 ด้วยค่ะ ปกป้องริมฝีปากจากแสงแดดได้ด้วยค่ะ ถึงตอนนี้แล้วนะคะ หลายๆท่านก็คงอยากจะไปดูแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อของลิปบาล์มของเราเป็นยังไง แล้วก็มีสีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจลิปบาล์มนะคะ อยากจะซื้อไปทดลองกันนะคะ ตอนนี้เรามีพร้อมส่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือสำหรับท่านใดสนใจอยากจะทำแบรนด์ลิปบาล์มนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าครั้งหน้านะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อะไรออกมาค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ